แล้วก็ไปชนคนแล้วก็หนี
เป็นอย่างนี้เนี่ยพูดจา
และตำรวจ ก็มาเรียกฉันที่คุณเป็นคนชนแล้วหนีและที่ไอ้ป้ายทะเบียนปลอมที่มันอยู่ตรงนั้น
เอาหลักฐานมาดูสิครับเอาหลักฐาน
ทำไมไม่จับ
พี่มีหลักฐานไหมคะ
มาดูซิ
อ๋อ
รู้ละอย่ามุงอย่ามุงเขาอย่ามุงกัน
ป้ายทะเบียนปลอมแถวๆคุณนี่คุณไม่รู้กันเลยเหรอ
นั่นไง
ไอ้เขารู้แล้วตอนนี้รู้แล้ว
นี่ ดู
อะไร
นี่ไอ้รถที่ปลอม ไม่ต้องเอาไปดู นี่ใบของตำรวจที่เอาเข้ามาให้
ให้เราดูเอกสารได้ไหมคะ
นี่ไอ้มอเตอร์ไซค์ที่มันถูกชนแล้วหนี ไอ้กระดาษแผ่นนั้นเนี่ย เทโยนทิ้งไปอ่ะเทไปดูสิ
โมโหโมโหเว้ยโมโหโมโห
นี่หมายเรียกตำรวจ คนทำถูกกฎหมายซวยชิบหาย ไม่คุยหาก่อน รู้ข้อมูลก็ไปแก้แต่ไม่ต้องไปคุยกับคนได้หรอ ความจริงมันไม่ต้องมาก็ได้เว้ย มันวิ่งอยู่ทั่วประเทศไทยจับสิ ไม่ต้องมีเรื่องจับมันสิ
ควบคุมและป้องกันการนำเข้ารถและอะไหล่ที่ไม่ได้มาตรฐาน และเพื่อให้การกำกับดูแล